โอเคครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านแลนซิโอบางใหญ่นะครับหน้างานหลังนี้ได้รับการว่าจ้างให้ไปต่อเติมหลังคารอบบ้านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีงานห้องครัวและโซนซักล้างด้วยผมบอกเลยนะงบประมาณในคลิปนี้ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยไม่เกินหนึ่งล้านบาทเป็นไงน่าสนใจไหมตั้งแต่โครงหลังคาเรื่องของแผ่นหลังคาเรื่องของสเปคต่างๆเรื่องของไฟเรื่องของรางน้ำครบจบในที่เดียวถ้าใครพร้อมแล้วเข้ามาดูข้างในกัน let's go โอเคครับก็มาอยู่ในส่วนแรกนะครับก็คืองานต่อเติมหลังคาหน้าบ้านหรือหลังคาโรงจอดรถนะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของโครงเหล็กหลังนี้ครับเลือกรับเป็นโครงเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ดูยังไงก็คือเป็นเหล็ก turn สองชั้นเหล็กสี่แล้วก็เหล็กหกโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นที่ turn เหล็กสวยๆประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษเลยก็คือเรื่องของแผ่นหลังคานะครับแต่ตามเข้าดูข้างในนะครับคือหลังหลังนี้ครับก็คือแผ่นหลังคาเลือกรับเป็นแผ่นหลังคาไวนิลหลังคาไวนิลก็จะท้องขาวสวยงามประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็โครงหลังคาต่างๆที่เราต่อเติมก็คือถ้าเป็นขาวตัดกระดำยังไงก็สวยอยู่แล้วมันเป็น two-tone ที่แบบว่าลงตัวที่สุดถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าใครกำลังสนใจต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านอยู่ก็ใช้เป็นโครงประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในตรงนี้ดีกว่าเป็นไงกันบ้างครับ นี่ครับเริ่มจากด้านข้างบ้านเลยนะครับก็คือจะเป็นเหล็กอาเสอะต่อจากตัวบ้านออกมาใช่ไหมครับแล้วก็โค้งไปเลยนะครับพวกเหล็กด้านข้างอะไรประมาณนี้เราจะเป็นเหล็ก turn สองชั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหล็กโครงตัวบ้านข้างในครับก็จะเป็นแค่เหล็กชั้นเดียวเพราะเราไม่ได้โชว์อะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกกับเรื่องของการ turn แผ่นด้วยถ้ายิ่งข้างในบ้านอ่ะมัน turn กันสองชั้นมันจะทำให้ระยะแผ่นจะสูงคราวนี้เหล็ก เอ็กซ์ แอล เราจะปิดหลังคาไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมบอกก่อนนะข้อดีของการทำโครงเหล็ก เอ็กซ์ แอล อ่ะก็คือจะปิดแผ่นปิดรางน้ำทั้งหมดเพราะนั้นอ่ะพอเราคุณมองจากด้านนอกออกมามันก็จะเห็นเป็นหลังคาแผ่นเดียวยาวๆเลยเป็นโครงสี่เหลี่ยมตั้งๆเลยประมาณนี้มันก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นในรูปแบบหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของเสาที่ตั้งเนี่ยเราจะตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดใช่ไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่จุดหนึ่งแล้วก็ถอยหลังไปก็จะมีตรงนี้จุดหนึ่งเห็นไหมครับ เนี่ยครับตามพื้นที่ไปปกติเนี่ยจะตั้งแยกส่วนทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการรับน้ำหนักต่างๆของตัวหลังคามันก็จะ on อยู่บนเสาที่เราตั้งใหม่ทั้งหมดแล้วก็การเล่นลายของเสานะครับ หลักๆเลยการเล่นลายของเสาก็คือเรื่องของเสาแผงประมาณนี้ครับเสาแผงคู่หน้าเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบโชว์ลงที่สุดแล้วของตัวบ้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ใส่เสาแผงคู่ประมาณนี้ก็จะสวยอย่างหน้างานหลังนี้ก็คือพื้นที่จอดรถอ่ะเขาไม่ได้กว้างมากใช่ไหมครับเสาแผงที่เราเลือกรับอ่ะก็เป็นเสาสี่คูณสองประมาณนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันอ่ะอ้วนมากให้เรื่องของระยะการถอยรถอ่ะสบายอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องของรายละเอียดของเสาแต่งหรือเสาแผงด้านในเนี่ยคุณก็สามารถเลือกได้อย่างหน้างานเนี้ยก็คือเลือกรับเป็นเหล็กนิ้วครับสี่เส้นเพื่อที่จะให้ระยะของไอตัวเสาแผงไม่กว้างเยอะเกินไปเพราะถ้ากว้างเยอะไปบางทีอ่ะไอตรงที่ผมเดินมาเมื่อกี้มันจะเป็นจุดที่แคบใช่ไหมครับมันก็จะเดินเข้าออกลำบากเพราะฉะนั้นก็เราสามารถ adapt ตามหน้างานได้เลยว่าอยากได้ประมาณไหนแล้วก็ตัวที่คั่นเหล็กตรงกลางเนี้ยจะคั่นบนคั่นล่างอะไรก็แล้วแต่สามารถบอกเราได้เราสามารถคั่นให้ได้หมดหรือถ้าจะเป็นเหล็กยาวๆเดียวไม่มีคั่นก็ได้เหมือนกันขอให้คุณแจ้งเข้ามานะครับ โอเคเห็นไหมครับก็คือเรื่องของเสาต่างๆเนี่ยเราตั้งแยกหมดทั้งหมดเลยใช่ไหมครับแต่ทีนี้อีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญของเรื่องของงานหลังคาครับก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อโครงหลังคาสมมุติว่าคุณต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านยาวๆเลยถูกไหมครับแล้วข้างบ้านคุณก็ต้องต่อเติมด้วยแต่คราวนี้เรื่องของระยะ slope อะมันต้องแยกกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเลยจึงต้องทำตัวสันตะเข้เนี่ยเพื่อมาเชื่อมระยะโครงที่ slope ต่างกันเพื่อที่จะให้หลังคาเวลาเรามองจากภายนอกใช่ไหมครับมันจะเป็นหลังคา ระดับเดียวกันทั้งหมดเลยเวลาคุณมองเข้ามาจะเห็นเป็นโครงสี่เหลี่ยมกว้างๆยาวๆเลยแต่ถ้าจริงๆอ่ะถ้าเรามาดูข้างในก็คือจะเป็นแผ่นหลังคาที่ slope คนละที่ครับเพราะฉะนั้นอ่ะตรงนี้ก็คือจะตอบโจทย์ที่สุดสำหรับใครที่ทำหลังคารอบบ้านนะครับเดี๋ยวตามมาดูข้างในต่ออีกทีหนึ่งเห็นไหมครับนี่ครับจะเป็นหลังคาทั้งหมดเลยนะครับยาวเลยคือเขารับ เอ็กซ์ แอล ทั้งหลังเลยแล้วก็เป็นหลังคาแผ่นไวนิลทั้งหมดเลยนะครับนะครับรูปแบบว่าจะประมาณนี้เห็นไหมครับโค้งยาวมาเลย จนไปถึงเรื่องของงานโซนซักล้างใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือเขาต่อเติมหลังคาหน้าบ้านหลังคาข้างบ้านแล้วโซนซักล้างห้องครัวโซนซักล้างเนี่ยก็คือเป็นจุดที่เราต่อเติมอีกเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สันตะเข้มาเชื่อมโครงหลังคาทั้งสองฝั่งเลยประมาณนี้เพื่อที่จะให้หลังคาล้อทั้งหมดนะครับตรงนี้คือผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำอย่างนี้คือยังไงก็จบแต่ถ้าสมมติว่าอนาคต คุณเลือกที่จะแบบว่าต่อเติมเป็นส่วนๆไปหรือว่าอะไรประมาณนี้คุณสามารถแจ้งเราได้เราก็จะวางแผนให้ว่าถ้าคุณต่อเติมตรงนี้คุณจะต่อเติมประมาณช่วงเท่าไหร่เพื่อที่จะให้อนาคตเวลาคุณต่อเติมมาหลังคาใหม่สามารถเชื่อมโครงกันได้สมมติว่าถ้าคุณต่อเติมไม่ไม่ได้แบบว่าเผื่อหน้างานเลยบางทีหลังคาก็จะแบบ slope คนละทางประมาณนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณสั่งอะไรมาครอบหรือสั่งอะไรมาพับปิดตรงรอยต่อมันก็จะไม่จบมันก็จะมีเรื่องของการน้ำรั่วเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครสนใจที่จะต่อเติมงานหลังคาแบบว่ามีงบจัดเต็มเลยประมาณนี้ก็สามารถต่อเติมประมาณนี้ได้เลยนะครับก็จะจบกว่าครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือหลังนี้ต่อเติมกับเราเต็มมากๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะเรื่องของพื้นเนี่ยอยากให้ส่องพื้นมากเลยเราก็ปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอย้อนไปข้างหน้าหน่อยเมื่อกี้ลืมพูดเรื่องกระเบื้องพื้นนะครับ นะครับกระเบื้องพื้นเนี่ยเราปูใหม่ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยจะเป็นพวกบ่อพักต่างๆถูกไหมครับเราก็ใส่ฝาสวิตแบบนี้ให้ครับก็จบกว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าของเดิมมันจะเป็นพวกฝาพลาสติกใช่ไหมครับเวลาเดินเหยียบไปเหยียบมามันก็จะโยบยาบโยบยาบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ลดขนาดฝาเป็นฝาสแตนเลสฝาสวิตประมาณนี้ก็จะดีเหมือนกัน โอเค นี่ครับ ตามมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยกระเบื้องพื้นเนี่ยเราปูใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับเราปูใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ตรงนี้ก็คือเราก็มีการเก็บงานให้ลูกค้าครับก็ทาสีตามปกติทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญของงานหลังคานะครับก็คือเรื่องของรางน้ำรางน้ำเนี่ยอย่างที่ผมพาคุณดูอะรางน้ำมันจะยาวหมดเลยถูกไหมครับรางน้ำเนี่ยเราจะใช้รางน้ำขนาดแปดนิ้วหรือยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นเรื่องของมวลน้ำต่างๆรับได้สบายอยู่แล้วประกอบด้วยเรื่องของการลงท่อน้ำ พี วี ซี ต่างๆที่จะเป็นน้ำทิ้งอะแล้วก็ใส่ให้ถี่มากเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำมันล้นรางเพราะฉะนั้นก็คือจบแน่นอนถ้าต่อเติมประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของไฟเพราะว่าเวลาเราต่อเติมหลังคาแล้วอะมันจะมืดแน่นอนถูกไหมครับแสงแดดจากที่เคยเข้าได้มันก็จะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นไฟก็เป็นจุดสำคัญในการต่อเติมเหมือนกันโดยที่ไฟเนี่ยเราจะเลือกรับเป็นไฟกล่องเหลี่ยมประมาณนี้เห็นไหมครับไฟเนี่ยก็จะมีทั้งกล่องเหลี่ยมกล่องกลมไฟแสงสีขาวหรือแสงสีส้มอ่ะได้หมดเลยเรื่องของระยะต่อเติมไฟอ่ะหรือว่าการใส่ไฟเนี่ยจะใส่ทุกๆสองเมตรอย่างหน้างานหลังนี้ก็คือมีพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยประมาณแปดเมตรใช่ไหมครับก็ใส่ทั้งหมดสี่ดวงสอง สี่ หก แปดเพราะฉะนั้นนะก็คือสว่างแน่นอนนะครับแล้วก็ขอแถมอีกข้างบ้านนิดนึงเห็นไหมครับข้างบ้านเนี่ยก็จะมีระยะไฟอ่ะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดก็แสดงว่าประมาณสิบเมตรนะครับก็คือสว่างเพียงพอแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจงานต่อเติมหลังคาอยู่ก็ใช้รูปแบบหรือสเปคที่เราทำประมาณนี้ก็ได้ครับก็คือจบแน่นอนเรื่องของรายละเอียดต่างๆเรื่องของสเปคโครงระยะแอดของจานทันหรือว่าเหล็กแปะก็พูดไปเยอะแล้วถ้าหรือถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็สามารถไปย้อนดูคลิปต่างๆของเราก็ได้นะครับก็จะมีรายละเอียดการเดินโครงทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโครงของบ้านเดี่ยวหรือโครงของ พวกทาวน์โฮมอ่ะเราจะเดินระยะแอดเดียวกันทั้งหมดเลยแต่จะแตกต่างกันตรงที่พวกสันตะเข้อะไรประมาณนี้เพราะว่าทาวน์โฮมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆไม่มีสันตะเข้ครับสำหรับใครที่เป็นบ้านเดี่ยวและอยากต่อเติมหลังคาประมาณนี้ก็แนะนำให้ทำสันตะเข้ประมาณนี้ก็คือจะจบกว่านะครับโอเคสำหรับหน้างานนี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปคลิปหน้าบ้านกัน let's go โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการพามารีวิวงานต่อเติมหลังคารอบบ้านที่หมู่บ้านแลนซิโอ บางใหญ่นะครับเป็นไงครับหลังนี้คือจัดใหญ่จัดเต็มเลยตั้งแต่โครงหลังคาหลังคาเนี่ยเป็นไซส์ XL ใช่ไหมครับแล้วก็แผ่นหลังคาเนี่ยเลือกรับเป็นไวนิลเพราะฉะนั้นก็คืออายุการใช้งานอ่ะยาวๆ แล้วก็สวยงามไปด้วยเลยประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์หลังคาโรงจอดรถหลังคารอบบ้านประมาณนี้ใช่ไหมครับหลังคาอะไรก็แล้วแต่หลังคาชั้นสองก็ได้เราก็ทำเหมือนกันครับขอให้คุณติดต่อเข้ามาหรืออยากทำโฮมออฟฟิศหรือกั้นห้องขยายห้องเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านเราทำได้หมดเลยที่เป็นงานต่อเติมนะครับขอให้คุณแจ้งเข้ามาเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนี้นะครับคุณสามารถเอาไป search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆที่เป็นโซเชียลอะครับเรามีหมดเลยนะครับมันจะมีพวกรูปมีพวกคลิปสั้นคลิป short คลิปยาวคลิป reel อะไรต่างๆอ่ะคือมีครบหมดเลยเผื่อจะเป็นจุดที่คุณอ่ะไปดูแล้วก็มาปรับใช้กับงานต่อเติมของบ้านคุณก็ได้หรือถ้าใครมีปัญหาอะไรประมาณนี้ก็สามารถไปดูคลิปพวกนั้นก็ได้เผื่อแบบจะช่วยในการแก้ปัญหาของคุณได้อะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ DMT Construction Building จบทุกงานครับ Let's go.